โบว์เมลดา ต้าวแสบ น่ารักสดใส สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ กับช่องต้นข้าวแชร์ข่าว ซึ่งทางช่องนำสาระด้านความบันเทิงมาฝากกับคุณผู้ชมอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้เราจะพามาพบกับความน่ารักสดใสของน้องโบว์เมลดาค่ะ ถึงแม้จะผ่านความเศร้ามาหมาดๆ แต่ก็ไม่ทำให้น้องโบว์เมลดาลดความน่ารักสดใสไปได้เลยค่ะ ยังคงความเอกลักษณ์น่ารักสดใส ยังไงทางช่องก็ขอเป็นกำลังใจให้กับน้องโบว์เมลดา คอยติดตามผลงานของน้องโบว์เมลดาทางช่อง 3 กด 33 นะคะ